สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาพูดเกี่ยวกับธุรกิจของผมนะครับ ธุรกิจของผมที่ผมสนใจ นั่นนั่นก็คือธุรกิจร้านชานมไข่มุกครับ โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบทานชานมไข่มุกมากๆครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนๆก็ต้องสั่งกินตลอด เมนูที่ผมชอบที่สุดก็คือชานมเผือกไข่มุกครับ ผมก็เลยอยากจะมีร้านหรือธุรกิจเล็กๆที่เป็นของตัวเอง เพื่อไว้ใช้หารายได้ในอนาคตครับ ครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าร้านชานมไข่มุกในปัจจุบันนี้ มีเยอะแยะให้เราเห็นมากมายเลยครับ แทบจะมีทุกที่ทุกจังหวัด แต่จะทำอย่างไรให้เราอยู่รอดและอยู่ได้ คือเราต้องสร้างตัวตนและทำให้ดูไม่เหมือนใคร ทำแบบที่ยังไม่มีใครเคยทำครับ และที่สำคัญก็ต้องทำให้เป็นที่น่าจดจำของลูกค้าทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านการบริการหรือรสชาติของชานมไข่มุกครับ ครับ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่อง Product นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า Product ของทางร้านเราก็จะทำให้แตกต่างจากที่อื่น จากปกติที่อื่นอาจจะใส่แก้ว แต่ทางร้านเราจะทำใส่ถุงหรืออุปกรณ์ที่แปลกใหม่ทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ แต่โดยโดยโดยไม่รบกวนต้นทุนของทางร้านมาก และต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็คือเรื่องราคานะครับ ราคาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของทางร้าน คือเราจะตั้งราคาที่เข้าถึงได้ง่ายทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยเรียน หรือวัยทำงานนะครับ โดยจะตั้งราคาประมาณแก้วละ สิบเก้า บาท เพิ่มไข่มุกก็ ห้า บาทครับ แล้วก็จะมีเมนูที่อาจจะเพิ่มราคานิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าอาจจะมีต้นทุนและวัตถุดิบที่ใช้สูง ครับ ต่อมาเราจะพูดถึงสถานที่นะครับ สถานที่เราก็ต้องตั้งอยู่ที่ที่คนเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นใกล้ๆโรงเรียนหรือสำนักสำนักงานต่างๆ เพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าไปเลยครับ และต้องหาที่เช่าถูกๆไม่แพงมาก และถ้าเป็นที่ของตัวเองก็จะดีมากๆเลยครับ ครับ และก็สำหรับสุดท้ายนั่นก็คือโปรโมชั่นนะครับ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าโปรโมชั่นของทางร้านเราก็จะทำโดยการที่ให้ลูกค้าเช็คอินผ่านโซเชียลมีเดีย และก็ทำส่วนลดให้ลูกค้าครับ และทำบัตรสมาชิกต่างๆ เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำของเราอีกครั้งหนึ่ง และนี่ก็เป็นแผนการคิดของผมที่ผมจะทำธุรกิจร้านชานมไข่มุกครับ